สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดปีชวด จะเป็นดวงในภาพรวมนะครับของคนที่เกิดปีชวดประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมขอเจาะไปทีละประเด็นนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นในเรื่องของดวงการงานนะครับ สำหรับปีชวดนะครับ ดวงในเรื่องของการงานในเดือนเมษายนนี้นะครับ อาจ อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ เหนื่อยนิดหน่อยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะระวังในเรื่องของ คน เพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนร่วมงานทีมงานนะครับ หรือ ที่ทำงานนะครับ อาจจะมีคนไม่ชอบคุณอยู่ในเดือนเมษายนนะครับ การไม่ชอบเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากการที่ การปฏิบัติตัวของเรานั่นแหละนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเราอาจจะแข็งเกินไปนะครับ หรือว่า ทำตัวเหมือนอยากมีศัตรูนะครับ ก็เลยมีคนจ้องนะครับ จ้องที่จะคิดร้ายให้ร้าย จ้องจับผิดคุณอยู่นะครับ ซึ่งการจ้องอย่างนี้นะครับ มัน มันไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดเหตุกับคุณหรอกนะครับ แต่นี้ผมเหมือนเตือนไว้นะครับ ก็คือมันเป็นเกณฑ์ที่คนกำลังจ้องจับผิดคุณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณทำอะไรผิดพลาดนะครับ หากคุณมีอะไร ที่ทำไม่ถูกต้องนะครับ คุณโดนแน่นะครับ เพราะว่ายังมี มีคนร่วมงาน มีเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานคุณเนี่ย จ้องจับผิดคุณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ อยากให้ลองสร้างมิตรไมตรีนะครับ ใบหน้าเรานะครับ ที่เราไม่ยิ้มแย้มเอาซะเลยนะครับ อาจจะมาจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ ก็ลองปรับใหม่นะครับ ก็คือยิ้มนะครับ ยิ้มเข้าไว้นะครับ ทำใบหน้าให้มีความสุขนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างมิตรไมตรีในที่ทำงานไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มี มีพรรคพวกแล้วกันนะครับ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงาน มีอะไรที่ ที่เรารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันกับเรานะครับ ก็สร้างมิตรไมตรีสร้างสัมพันธไมตรีเอาไว้ให้เยอะๆนะครับ ยิ้มการยิ้มเนี่ยนะครับ ดีที่สุดนะครับ ดีกว่าคุณปล่อยใบหน้าที่ ตึงตังนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีได้นะครับ อีกอย่างที่จะเตือนไว้นะครับก็คือพยายามอย่าปล่อยให้มันเกิด ปัญหาอะไรต่างๆในที่ทำงานนะครับ นั่นหมายความว่าคุณเหนื่อยแหละนะครับ ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ แต่เหนื่อยกับงานเนี่ยก็อย่าเอาไประบายกับใครนะครับ โดยเฉพาะในที่ทำงานเนี่ยนะครับ ในเดือนเมษายนผมขอบอกเลยว่าอย่าระบาย เกี่ยวกับเรื่องงานกับใครนะครับ ขอให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับ ให้รอบคอบในการทำงานนะครับ สร้างมิตรสัมพันธ์นะครับ คุยไว้ยิ้มแย้มนะครับ เรื่องไม่ดีนะครับ ขออย่าให้เอาไปพูดที่ทำงาน อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนเมษายนนี้อาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่าคู่แข่งคุณเนี่ยมีการออกสินค้าใหม่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มานะครับ ลูกค้าก็เทไปในสินค้าใหม่ๆเนาะนะครับ เนื่องจากเขามีการเตรียมการก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเดือนเมษายนน่ะมีการปล่อยสินค้านะครับออกมาเพื่อแข่งขันกับคุณนะครับ สิ่งที่เราจะปรับเลยนะครับ อย่าไป ไม่ได้ว่าไม่ให้มองนะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้ให้มองคู่แข่งนะครับ แต่อยากให้คุณนะครับ กลับมามองที่ธุรกิจของตัวคุณเองก่อนในเดือนเมษายนนะครับ กลับมามองที่ทีมงานนะครับ กลับมามองที่ทีมบริหารนะครับ กลับมามองที่องค์กรของคุณนะครับว่า ตอนนี้เราเตรียมทีมงานนะครับ เตรียมองค์กรของเราดีแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังนะครับ ผมอยากให้คุณมาโฟกัส กับ ทีมงานนะครับ โฟกัสกับน้องๆนะครับ โฟกัสกับคนที่ พนักงานแล้วกันนะครับ ใช้คำว่าโฟกัสกับพนักงานในบริษัทของคุณนะครับ ไม่ว่าจะมีปริมาณน้อยปริมาณมากเนี่ยนะครับ ก็ให้กลับมาโฟกัสนะครับ ทีมงานนะครับ คืออย่าปล่อยให้ ทีมงานนะครับทำงานตามลำพังนะครับ เดือนเมษายนนี้นะครับ ผมอยากให้คุณเข้ามานะครับ เข้ามาจัดการอะไรบางอย่างนะครับ เข้ามามอบหมายอะไรบางอย่างนะครับ มอบนโยบายนะครับ มอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า อบอุ่นใจนะครับ รู้สึกดีใจที่ยังมีคุณคอยขับเคลื่อนนะครับ หรือคอยนำทัพเนี่ยให้เดินหน้าต่อไปนะครับ เดือนเมษายนลองกลับมาเป็นเวรนี้นะครับ ลองลองกลับมาดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยองค์กรใหญ่โตต้องเข้ามาคุยทั้งหมดไม่ใช่นะครับ ก็เข้าตามลำดับที่คุณวางไว้นั่นแหละนะครับ แต่คุณห่างหายมานานนะครับ ลองกลับมาคุยบ้างนะครับ เดี๋ยวอะไรอะไรจะดีขึ้นเองครับผม สำหรับใครที่กำลังหางานนะครับกำลังอยากจะสมัครงานใหม่นะครับในเดือนเมษายนนะครับถ้าจะเปลี่ยนงานเนี่ยผมยังไม่ได้นำนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับให้หางานให้ได้ก่อน แล้วค่อยออกนะครับอย่าลาออกแล้วไปสมัครงานที่ใหม่เลยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่สำหรับใครที่ตกงานอยู่แล้วนะครับอยากจะสมัครงานใหม่นะครับแนะนำนะครับในเดือนเมษายนนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับอย่าเลือกงานที่คุณคิดไว้จนเกินไปอย่าสโคปแคบๆนะครับให้คุณกลับไปที่มองตัวเราเองนะครับคือพัฒนาตัวเราเองนะครับให้ตรงกับสายงานนะครับสมมุติว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับการเงินนะครับก็ลองไปเรียนนะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับเช่นเรียนเกี่ยวกับคุณวุฒิอะไรต่างๆที่การเงินเขายอมรับนะครับเพิ่มความรู้เข้าไปนะครับแล้วพุ่งเข้าไปสมัครเลยนะครับคือพูดง่ายๆเพิ่มความเฉพาะทางเข้าไปแล้วไปสมัครงาน ตามที่คุณอยากจะทำนะครับ อย่า โฟกัสอะไรจนเกินไปแล้วโดยโฟกัสโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยยังไม่ได้เพิ่มความ special ของเรานะครับก็ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับลองมองอะไรที่ใกล้เคียงบ้างนะครับแล้วก็ถ้าจะเลือกจริงๆให้ไปเติมความรู้เหมือนที่ผมแนะนำนะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับดวงการเงินเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยรายจ่ายยังเข้ามาพอสมควรนะครับก็คือ ไม่ได้มากนะครับเข้ามาเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินดีๆนะครับ วางแผนการเงินดีๆเลยนะครับแต่ความโชคดีของคุณก็คือรายได้นะครับก็เข้ามาไม่แย่นะนะครับก็คือก็เข้ามาไม่ได้ลดน้อยลงจากเดือนที่แล้วเลยนะครับ เข้ามาดีพอสมควรนะครับแค่มันไม่ได้หวือหวาแค่นั้นเองนะครับ โชคลาภนะครับก็มีให้เห็นประปรายนะครับแต่ก็อย่าไปเสี่ยงโชคมากนะครับ อย่าไปแบบทุ่มมากนะครับโฟกัสกับการทำงานโฟกัสกับความขยันดีกว่านะครับ สิ่งที่จะทำให้การเงินคุณไปได้ดีนะครับก็คือวางแผนการใช้เงินนะครับวางแผนการรายจ่ายนะครับวางแผนรายจ่ายให้ดีๆนะครับวางแผนรายได้ด้วยนะครับบางทีรายได้เราทุกวันนี้นะครับเราอาจจะมองด้านเดียวไม่ได้แล้วนะครับลองมอง เขาเรียกว่าลองมองรายได้ให้หลายๆกระเป๋าอะนะครับอาชีพเสริมอาชีพที่สองที่สามที่สี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับลองมองรายได้เพิ่มนะครับลองมองเงินที่จะเข้ามากระเป๋าคุณเพิ่มบ้างนะครับก็ไม่เสียหายนะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยทำแบบจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับก็พยายามหาทำอะไรที่มันทำควบคู่กับงานที่คุณทำอยู่ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะครับคนโสดนะครับคนโสดในเดือนเมษายนนี้เนี่ย จะมีคนเข้ามานะครับ เข้ามาให้คุณชื่น ชื่นอกชื่นใจนะครับ แต่ระวังนะครับ จะเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานะครับ หรือว่าแน่นอนผมเข้าใจว่าเวลามีใครเข้ามาเนี่ยนะครับ เราดีใจเราชื่นใจนะครับ เราก็มักจะให้ความรักเขาเต็มร้อยเลยนะครับ ในเดือนเมษายนนี้พยายามใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า เอ่อมีใช้คำว่ามีเกณฑ์แล้วกันนะครับ มีเกณฑ์ของคนที่มีคู่แล้วจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองค่อยๆดูกันไปนะครับ ว่า เขาเป็นคนโสดจริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับ คนที่แต่งงานคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ เดือนเมษายนนี้นะครับ มีโอกาสเดินทางไกลนะครับ ผมมองภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนของคุณก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะเติมความหวานนะครับ เติมความสุขให้กันและกันนะครับ การที่มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันได้อยู่ใกล้กันนะครับ ก็พยายามเติมความหวานนะครับ เติมความสุขให้กันนะครับ เรื่องเครียดเรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งเอามาคุยกันนะครับ พยายามทำอะไรให้มีความสุขนะครับ ทำอะไรให้ ให้เรารู้สึกดีนะครับ กันทั้งคู่นะครับ ดีแล้วนะครับ ที่เราไปเที่ยวไปพักผ่อนพักตากอากาศกันนะครับ เดือน เดือนนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ระวังก็แค่ในเรื่องของ การทะเลาะนะครับ การทะเลาะกันมีปากมีเสียงเนี่ยนะครับ มักจะมีปากมีเสียงกับเรื่องคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคนอื่นเนี่ยนะครับ พยายามอย่าเอามาพูดเรื่องที่กับ กับคนที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่คุณเครียดอยู่นะครับ กับที่ทำงานนะครับ เครียดอยู่กับอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดือนเมษายนนี้งดที่จะเอามาระบายกันก่อนนะครับ ลองคุย กันเรื่องอื่นๆ เรื่องที่มีความสุขเรื่องที่แฮปปี้ก่อนนะครับ ส่วนสุขภาพนะครับ อาการเจ็บป่วยก่อนหน้านี้ที่แบบ สาม วันดี สี่ วันไข้หรือว่าเจ็บออดๆแอดๆนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดือนเมษายนนี้อาการเจ็บป่วยจะดีขึ้นนะครับ จะได้พบกับหมอที่ตรงจุดนะครับ อาการก็จะดีขึ้นนะครับ สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ ระวังการเดินทางไกลอย่างเดียวนะครับ ก็คืออย่าประมาทนะครับ ระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ การเดินทางนะครับ เดินทางให้รอบคอบนะครับ อย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะครับ ถ้าขับรถเองนะครับ ถ้าเดินทางก็เลือกการเดินทางที่ไม่ได้มาราธอนมากนักนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากสำหรับท่านที่เกิดปีชวดหรือทุกๆปีนะครับ ไม่ว่าเราจะเกิดปีไหนดวงเราเป็นอย่างไรนะครับ ดวงคนเรามีขึ้นมีลงนะครับ แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้า เราก็สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ว่าเออเราจะไม่ประมาทนะ เราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พูดง่ายๆถ้าเราทำตัวอยู่บนพื้นฐานของหลักพุทธศาสนานะครับ สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในตัวเราแน่นอนนะครับ แต่ส่วนมากเราอาจจะลืมในเรื่องของความรอบคอบนะครับ ลืมในเรื่องของความประมาทนะครับ ส่วนมากเราจะเกิดความประมาทกันได้นะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะครับ สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาในชีวิตเราไม่ได้ เพราะว่าคนดีนะครับ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หรอกครับนะครับ ขออวยพรนะครับ อำนวยอวยชัยนะครับ ให้ชาวปีชวดนะครับ หรือทุกๆปีที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้ได้ดั่งใจหมายนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับผม